โรงเรียนบ้านขลอด ตั้งอยู่ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 490 คน บริหารงานโดย นางจันยาเสมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขลอด และนางสาวพนธรตู้วงศา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขลอด ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 21 คน ครูแกนนำขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นางสาวปานพิมลสุวรรณโน และนางสาววัชราพรโพประสิทธิ์ โรงเรียนบ้านขลอด มีคุณธรรมอัตลักษณ์คือ มีความรับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ การดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มี 4 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านขลอดจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการปลูกฝังด้านคุณธรรม สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม และมีมาตรการรักษาความปลอดภัย อีกทั้งยังมีสถานที่และแหล่งเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมส่งเสริมและปลูกฝังด้านคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบ ต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมที่หลากหลายตลอดทั้งปีการศึกษา มีการประเมินและสรุปผลรายงานการพัฒนาโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม เพื่อนำมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ เพื่อกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนร่วมกัน เพื่อให้เป็นไปตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม ป้ายนิเทศด้านคุณธรรม ตลอดจนมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านขลอด มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน เครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน เครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก ตลอดจนองค์กรทางศาสนา โรงเรียนบ้านขลอด มีผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ อยู่ในระดับ AA อีกทั้งยังได้รับการยอมรับจากชุมชน หน่วยงานภายนอก ตลอดจนองค์กรทางศาสนาด้วย ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ มีแผนพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้รูปแบบนวัตกรรม สมิธโมเดล และ PDCA ในการขับเคลื่อนการบริหารงานด้านคุณธรรม มีกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนางานด้านคุณธรรมต่อไป มีการบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ มีผลการปฏิบัติงาน และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ตลอดจนผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน และได้รับการยอมรับจากชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม สร้างและจัดหาสื่อการเรียนการสอนที่ปลูกฝังคุณธรรม ตลอดจนมีการประเมินผลด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ มีความสามารถในการเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม มีรูปแบบ เทคนิค ตลอดจนมีวิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่หลากหลาย มีการสร้างเครือข่ายกับครูภายในโรงเรียน เครือข่ายกับครูโรงเรียนอื่น เครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก องค์กรทางศาสนา ตลอดจนมีการเผยแพร่ผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตลอดจนได้รับการยอมรับจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในและภายนอก ระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติ ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.นักเรียนมีการจัดทำโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีความสามารถในการนำเสนอ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้โรงเรียนอื่นได้ ตลอดจนมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ นักเรียนมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้รับการยอมรับจากชุมชน ตลอดจนได้รับรางวัลในระดับต่างๆ เป็นผู้ที่มีอุดมการณ์คุณธรรม มีความรับผิดชอบ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการนำเสนอผลงาน เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการจัดตั้งกลุ่ม สร้างเครือข่ายปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน ตลอดจนนักเรียนในโรงเรียนบ้านขลอด มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนเพิ่มขึ้น และนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน ทำให้ทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในกระบวนการทำงานทุกขั้นตอน มีการวางแผนการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.อย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านขลอด ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรม เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้ แนวปฏิบัติที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ พร้อมทั้งสามารถเผยแพร่ผลงาน ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนาการดำเนินงานต่อไป